ไปบักไหลว่ามึงนี่ไปแก้มเราเนาะอยู่กับอันเราก็มีกินไปนี่ก่อนดูเขาสิเลยเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคาโคกระบือตลาดนัด อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูเช้าวันที่สิบสองเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันอังคารนะครับพี่น้องเมื่อนี้ได้มีโอกาสมา ทางอำเภอศรีบุญเรืองตลาดนัดนะครับพี่น้องเมื่อนี้ห้วยหลายนะครับพี่น้องนี่บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเมื่อนี้หมอกลงหลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมราคาน้ำกันว่ามันสิถูกสิแพงส่ำใดตลาดนี้นะครับพี่น้อง เข้าไปรับชมน้ำกันได้เลยครับ เอาอันนี้แม่สาวนี่ขายแล้วบ่ครับเนี่ย
เปลี่ยนของตู้น้องแล้ว
ขายเท่าใดแล้วนี่แม่สาวตัวนี้
ละสองหมื่นสอง
สองหมื่นสองนะครับพี่น้องเบิ่ง ราคาควาย แม่สาวนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวบอกพันหาย
สองหมื่นสองอ่ะ นะครับไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับเวียดเอามาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งของอันห้อยน้อย นะครับอันนี้สองตัวบ่ครับเด้
ครับสองโตครับ
แม่สาวบ่ครับ
แม่สาวหมดครับว่าท่านได้พ่อปียักโตครับ
ยังบ่ทันพอปีจักตัวเนาะ
ลูกว่าท่านได้ออกโอ้น้องว่าท่านได้ออกยักโต
ครับอันสูงประมาณเท่าใด
สูงก็สิร้อยเศร้ากว่านี่แหละ
ร้อยเศร้ากว่าเนาะ นะครับสายใดนอนนี่
อันนี้ลูกใหญ่
ลูก
เมี่ยงขอน
ใหญ่เมี่ยงขอน
อันนั้นลูกแก้วฟ้า
อันนี้ลูกแก้วฟ้านะครับเบิ่ง เปิดไว้เท่าใดครับแต่ละแม่
เปิดไว้สองตัวเปิดไว้ เศร้าเจ็ด
สองตัวนี้สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้หมดเมื่อ
ต่อรองได้อีกเบิดมือนะครับพี่น้องเบิ่งแม่นี่ข้อหนาๆตันๆนะครับเจ้าเนื้อนะครับพี่น้องถ่ายใหญ่ๆนะครับพี่น้อง งามนะครับสองตัวนี่สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตานะครับ สวยนะครับพี่น้อง แม่สาวสองตัวนะครับ
สาวน้อยสาวน้อย
ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า เอา โชคโชคกันหมานครับ
สมพรปากครับ
เอาพ่อมันนี่ขายแล้วบ่นี่
ขายแล้วครับ
ขายแล้วเนาะ
ขายแล้วขายแล้ว
เออขาย ป้าโถขายเบียดหลายครับพี่น้อง มีแต่แม่งามๆแม่ลูกนะครับ
ไปแล้วแข้งดังเลยเรียบร้อย
สวัสดีครับอันนี้แม่ลูกป่ะครับนี่ แม่ลูกเนาะอ่าลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่ ลูกตัวผู้ผู้นะครับซ้ายใดครับลูกเพิ่นนี่
บิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ดนะครับอายุได้จักเดือนแล้วเนาะนี่
ของมันว่าจะเข้าเจ็ดเดือนแล้ว
สิเข้าเจ็ดเดือนแล้วนะครับพี่น้องปาด ลำโตนะครับลูกเบกเบิร์ดนะครับมีใบ มีใบมีเอกสารเนาะนะครับพี่น้องเบิ่ง ลำโตนะครับอันนั้นแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะร้อยสี่สิบกว่านะครับ ลูกเพิ่นลูกที่ใดครับนี่
เพราะว่ามันลูกสองตัว
ลูกที่สองเนาะแม่ผสมไป
ผมแล้วว่าท่านพัน
ผสมแล้วยังบ่ทันผ่านกับสายใด
ผสมเบิ่มจูเนียร์
เบิ้มจูเนียร์นะครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งท้ายจักหน่อยนะครับ
ที่ยี่สิบสิงหากับพันรอบครับ
ยี่สิบสิงหากับผ่านรอบเนาะ นะครับเบิ้งท้ายนะครับพี่น้อง เบิ้งท้ายนะครับพี่น้องโอ้เงาหาง นะครับพี่น้อง นะครับ ลำตัวนะครับ แข้งขานะครับพี่น้อง มีกำไลหน้าหลังนะครับ เบิ้งลูกเพิ่นสะอ่อนลูกเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
สี่สิบแปด
สี่หมื่นแปดเนาะสี่หมื่นแปดนะครับต่อรองได้
ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ก็บ่ได้ก็เราเขา
ต่อรองได้นะครับพี่น้อง อ่าเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองสองสี่หกครับ
สองสองสี่หกมาแต่บ้านใดนะครับ
มาทางขอนแก่นครับ
ทางขอนแก่นเนาะนะครับพี่น้องห้อย
ห้อยวิทย์ครับ
ห้อยวิทย์เนาะครับเอามาคมเดียว ครับโชคโชคกันหมานครับ เป็นได้เอามาอยู่บ่มื้อนี้ โคมนี่เตี้ย โคมแม่ลูกบ่ แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวแม่ครับผม
ลูกตัวแม่ใส่นอลูกเพิ่น
อยู่ข้างหลังครับ
อยู่ข้างหลังนี่นะครับ ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องลูก ลูกสาวนะครับลูกที่ใดนอนลูกเพิ่น
สองเนี่ย
ลูกที่สองเนาะนะครับเบิ่งถ่ายแม่เพิ่นแม่สูงหลายปานใด
ประมาณร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
บ่ได้ทันได้วัด
นะครับแม่ผสมแล้วบ่
แม่เพิ่นอ่ะเจ้าของเก่าแบบว่าผสมมาแล้วครับ
อ๋อครับเปิดไว้
เปิดไว้สี่หมื่นกว่าครับผม
สี่หมื่นเท่าไหร่
สี่หมื่นสามครับผม
สี่หมื่นสามเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้นะครับพี่น้องเอามาคมเดียวบ่
เอามาคมเดียวครับ
เอามาคมเดียวสี่หมื่นสามนะครับพี่น้อง เบิ่งลำตัว เบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง เบิ่งลูกเพิ่นอีก ครับลูกลูกสาวนะครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ครับผมศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งเก้าสองห้า
หนึ่งเก้าสองห้า ห้อย
ห้อยขวัญครับ
ห้อยขวัญอ่ะโชคโชคกันหมานครับ
ครับพ่อขอบคุณครับ
เรียกซื้อเป็นซื้อเลย
มันนานครับพ่อ
ครับ
สองร้อยสามร้อยพอได้เติมน้ำมันหน่อยไม่เอาน้ำเติมนั่นน่ะ
อันนี้ กำลังต่อรองบ่
ครับครับ
อันนี้แม่ลูกบ่ครับเนี่ย
บอครับแม่เดียว
แม่เดียวแม่เดียว
แม่เขาแยกลูกแล้ว
แม่ตัวนั้นเนาะ
ครับครับ
เท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
ได้สองหมื่นสาม
อยากอยากได้สองหมื่นสามเนาะ
ครับ
สองหมื่นสาม แยกลูกเพิ่นออกไปบ่
ครับแยกลูกไปแล้ว
แยกลูกออกไปแต่ว่ายังบ่ทันผสม
ครับครับยังบ่ทัน
ยังบ่ทันผสมสูงหลายปานใดครับแม่น
บ่ร้อยสามสิบสี่สามหาอยู่บ่
ร้อยสามสี่สามห้านะครับเปิดไว้เท่าใดก็
ประมาณ เปิดไว้สาวสาม
สองหมื่นสามนะครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง เบิ่งท้ายจักหน่อยนะครับพี่น้อง เบิ่งท้ายนะครับ
เอาเลยเลยพี่ บอกว่าอยากมันขาดทุนบอกว่าอยากมันขาดทุนจริงๆอันนี้พูดไม่ยากนะเนี่ย พูดไม่ยากนะถ้าให้อีกเอาเพิ่มให้อีกไม่ข้ามไป ไม่เอา
กำลังต่อรอง
สองหมื่นไม่เอาสองหมื่นไม่เอา
ห้อยฝากเบอร์โทรไว้นะ
ฮะ บอกว่าอยาก
ฝากเบอร์โทร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอา
ได้แล้วลูกพี่โอ้ย
ไม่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 เอาเอาขึ้นไปเลยไม่ต้องขีดไม่ต้องขีดอย่าไปขีดนะเอาแล้วเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาขีดไม่ต้องขีด
<laughs> ก็ กำลังสิสิ เอา
มันขาดทุนไม่ขีด
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ครับผม
เบียดเลื่อนเลย
ฮะ
เบียดเบียดหรือเล่า
<laughs> อยาก
เบียดเนาะอ่ะกำลังต่อรองนะครับพี่น้อง
ไม่เอาไม่เอาข้ามหน่อยมันขาดทุน
อ่ะ อันเท่าใดห้องไว้ เปิดไว้เท่าใดครับ
เปิด หูบ่ดีไหม
เปิดไว้เท่าใดครับ
โอ้หมื่นพัน
หมื่นหนึ่งพันเนาะ อ่านค่อยผู้น้อยค่อยผู้น้อยนะครับพี่น้องนะ อายุประมาณจักปีพ่อ
เอาบ่พอปีหรอก
บ่พอปีเนาะนะครับพี่น้อง
วันได้น้องเถอะ
หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ
มาสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนน่ะ
หมื่นหมื่นหนึ่งค่อยสิบเอ็ดเดือนเนาะ
จำเล่นตาเสเหมือนเหมือนเดียว
นะครับ อ่าน พ่อมีเบอร์โทรบ่
มี
ฝากฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เอามาขายแต่บ้านนี่แล้วสาม
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ตัวแล้ว
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
สองเจ็ดเจ็ดห้าสะดวกเลย
โอ้สองเจ็ดเจ็ดห้าเนาะ
เออเออลงไทย
อีหยังเลขอยู่นี่เลขอยู่
ครับ เบอร์โทรพ่อ
เบอร์เลขเลข
เบอร์โทร
ซื้อรถ
จำมาเลยพ่อมาจากบ้านไหน
ชุมแพ
มาจากบ้านไหน
ชุมแพ
ชุมแพเอาโชคโชคกันมาครับพ่อ
ครับผม
ไป
อัน
โอ้
อันนี้เลยแม่ดอนนี่ของไผ่นอนนี่
มันหมานนะเหรอ
จากของแม่ดอนเนี่ยของไผบุ
เอ้าเป็นอะไรเหรอว่าเหตุเจ้าของกับเสีย
อืม
แต่ว่าเหตุเต็มแรงวันเลย
แม่ลูกคัน
มันมาสามหมื่นพันน่ะ
แม่ลูกโอ้ นี่บอกพ่อ สามหมื่นหนึ่งพันที
สามหมื่นหนึ่งพันเพิ่นว่า
สามหมื่นหนึ่งพัน
เดี๋ยวหาเจ้าของก็ไม่เห็นแม่แกมากับเมียดอกมันแม่นเขาขายแล้ววันละ
เบิ่งแม่บ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นไปใส่นะครับยาวครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง เบิ่งท้ายนะครับ เดี๋ยว ท้ายเป็นแม่สาวนะครับพี่น้อง แม่สาว สามหมื่นหนึ่งพันว่าซั่นครับพี่น้อง ห้อยเพิ่นว่านะครับ
สามตัวขาย
อ่าสวัสดีครับห้อย อันนี้แม่ลูกเนาะ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ ลูกตัวเมีย ลูกสายใดก็ ลูกสายใดเนาะ ลูกปังเนาะลูกปังนะครับ ลูกเพิ่นลูกที่ใดนะครับ ลูกแรกนะครับพี่น้อง เบิ่งลำตัวโอ้ แขนอันตันเนาะ ยาวยาวดีนะครับ แม่เป็นข้วยเผือกนะครับลูกเป็นโตดำนะครับแม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบนะครับพี่น้อง อันลูกเพิ่นลูกที่ใดเนาะ ลูกแรกเนาะนะครับ อันแม่ผสมไป
ยังครับยังครับ
ยังเนาะนะครับพี่น้องเบิ้ง
ควายดอนออกลูก
นะครับพี่น้อง ออกลูกดำนะครับพี่น้อง สวยๆเลยลูกเพิ่นเบิ้ง แม่เพิ่นเบิ้งท้ายนะครับพี่น้อง เบิ้งท้าย ลำโตนะครับพี่น้องโอ้ สวยนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดด้วยสี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับพี่น้องต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
แปดสอง
แปดสอง
สามเก้า
สามเก้า มาจากบ้านใดครับ
บ้านขนวนครับ
บ้านขนวนเนาะ
อำเภอหนองนาคำ
อยู่หนองนาคำนะครับห้อย
มอด
ห้อยมอดนะครับพี่น้องเอามาคมเดียว เอาโชคโชคกันหมานครับ เอาสวัสดีครับพ่อพ้นบ่ได้พ่อหน้าตาโดนแล้วเอามาจากตัว
สวัสดีครับ นั่นนั่นนั่นสองตัวนั่น
ตัวแม่หรือตัวผู้
ไปทายอีงามนี่ก่อนมามา ทายนั่น
แม่สาวเนาะนี่เนาะ
แม่แม่สาวเนี่ย
แม่สาวนะครับ
เปิดไว้สาม
สะ เปิดไว้
เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบ่เปิดหลาย
สามหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง แข้งขานะครับอายุจักเดือนแล้วนี่
อายุปีกว่า
อายุ
อืมปีบ่หลายหรอก
ปีบ่หลายเนาะสายใดเนาะนี่
สายสายประกันนั่นสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรนะครับ สายเพชรอุดร อุดรนะครับเป็นเจ้าเนื้อเนาะนี่เนาะ
เจ้าเนี่ย
นะครับลำตัวโอ้ลำตัวสวยนะครับพี่น้อง สายเนื้อสายคุณนะครับพี่น้อง
สายเพชรอุดร
เบื้องไทยนะครับสายเพชรอุดร นะครับ
เปิดไว้สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน
ก็ได้หมดมือ
สูงเท่าใดก็
ห้วยสูงร้อยสามสิบเจ็ด
สูงร้อยสามสิบ สามสิบเท่าใดก็
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง
ห้วยปีหน่อย
โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเป็นตาไปเลี้ยงแม่นี่
ๆมันก็มีสีดอกเหล้าบอกเขาเจ้านะ
สีดอกเหล้าเอิกบักข้าวใหญ่ๆต่อจนได้กันพุ่นเนาะ
ได้จนว่าได้กันพลละ เออบ่มีดอกข้างสิบ่ได้กันคนสิซื้อ
<laughs> เออเอา นะครับแม่
นอกจากคนสิบ่ซื้อยังค่อยสิให้บ่บ่ขึ้นได้เพิ่น
ครับแม่งามๆสวยๆเอาตัวต่อไปพ่อ
แล้วมึงตัวนี้มาดิ ตัวนี้เป็นกล้วย
ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะ
สีดอกเหล้าคือกันงาม
สีดอกเหล้าอายุจัก
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นนี่
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นนะครับแข้งขานะครับอายุจักปีก็
อันนี้อันนี้ก็ปี
ปีนี้เนาะนะครับเบิ่งลำตัวนะครับพี่น้องโอ้ลำตัวโอ้ <laughs> ลำตัวหนาเงา
ร้อยร้อยหกสิบเจ็ด
เงาดี
เอาเบอร์โทรบัตรเนี่ย
เบอร์โทรเหรอ
เดี๋ยวก็นั่ง
เบอร์โทร เบอร์
เบอร์โทรศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สี่ห้าแปดสอง
สี่ห้าแปดสอง
พอพ้นซ้ำสูง
พอพ้นซ้ำสูงนะครับพี่น้อง นะครับเมื่อนี้เตรียมเบอร์โทรไว้
ครับเตรียมเบอร์โทรไว้อยู่
ครับผมครับเอาโชคๆกันมาครับ นะครับพี่น้อง อันนี้ของพ่อบ่ ของหลาบ่ อันนี้ของไผ่เนี่ย ฮะ บ่แถวๆนี่เตี้ย โตแม่สาวบ่นี่ฮะ โตแม่หรือตัวผู้เนาะนี่เนาะโอ้ตาหักแท้วะ แม่ แม่สาวน้อยนะครับพี่น้องแม่สาวมาพ่อ
จักบาทไหนแม่สาวหน่อย
ใช่ละ หมื่นสามเนาะ แม่สาวนี่หมื่นสามนะครับพี่น้อง
หมื่นสาม
แม่สาวนี่หมื่นสามนะครับโอ้ไปแล้วแต่ฟองเพิ่น ไปแล้ว อันเท่าไหร่ครับแม่ลูกเนี่ย
เนี่ยลูกอยากได้สามหมื่นเจ็ดนะครับ
สามหมื่นเจ็ดเนาะลูกลูกตัวดอนบ่
ลูกตัวดอนครับ
ลูกตัวดอนตัวผู้นะครับพี่น้อง ลูกตัวผู้แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะ ร้อยสี่สิบนะครับพี่น้อง
เอาลูกมันให้หน่อย
เบิ่งลำตัวนะครับพี่น้อง
แม่สาวหกห้าร้อยลูกเจ็ด
ถ่ายนะครับ ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องลูกตัวผู้เบิ่ง ถ่ายเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ พี่น้อง
หกพันห้ามาหกพัน ขายไม่ได้
นะครับเวียดกำลังต่อ เวียดกำลังต่อนะครับพี่น้อง
ก็ถูกกันไปหมดแล้ว
กำลังต่อรอง
ดูเนื้อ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 
แม่เพื่อนผสมไปนอนเนี่ย
บลูเด้อครับ
บ่รู้เนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้ห้อย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม
สองหนึ่งสองแปดครับ
สองหนึ่งสองแปดเท่าไรก็แม่นี่ฮะ
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้อง
หน้าตาก็ดี
โอ้นะครับอ่างดีเนาะ นะครับ เบิ่งลำโตนะครับพี่น้อง เอาสามหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
นะครับเอาโชคโชคกันมานครับ
เอาแปดพัน
โค้งสร้างแม่ลูกของของพ่อบ่ครับ ของพ่อบ่ แม่ลูกเนาะนี่เนาะลูกตัวแม่หรือตัวผู้นั่น ตัวเมียแม่กับม่านแล้วเนาะพ่อเนาะ แม่กับม่านแล้วนะครับแม่นี่สิสูงหลายปานใดเนาะ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับลูกตัวแม่ นะครับลูกเพิ่นลูกที่ใดพ่อ
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะเปิดไว้
สามสิบห้า
สามหมื่นห้านะครับราคาควาย ตลาดนัดนะครับพ่อซื้อไปเลี้ยงเนาะพ่อนั่นนี่เนาะ นะครับเป็นตะเอานะครับ โครงสร้างใหญ่ๆสูงๆนะครับ พ่อมาคมเดียวบ่ ช่วงนี้บ่แม่นบ่ เอาฝากเบอร์โทรไว้พ่อ
บ่มีเบอร์โทร
เบอร์โทรบ่มีเนาะ
สองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
ห้าสี่ห้าหก
ห้าสี่ห้าหก
พ่อวีนนท์หวาย
พ่อหวีโนนหวายนะครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมเอานะครับพี่น้องสนใจโทรเข้ามาหา นะครับ เบิ่งถ่ายจักหน่อยนะครับพี่น้อง อันนี้ของพ่อบ่ครับ อาปานแม่บักใหญ่หนาๆนะครับ
เออ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดล่ะพ่อ
เอาร้อย สามแปดนี่ละ
ร้อยสามแปดเนาะ
อืม
อ่านแม่เพิ่น ผสมไป
แม่บ่ทันผสม
แม่บ่ทันผสมเนาะ
ครับ
เพิ่นมีลูกตัวหนึ่งบ่ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวหนึ่ง ตัวแม่ลูกเพชรลำโขง
ลูกตัวเมียลูกสาวเพชรลำโขงเบิ่งฟ้าสีดอกเหล้านะครับพี่น้อง สีสวยๆลูกเพิ่นนะครับหน้าตา นะครับเบิ่ง ถ่ายนะครับพี่น้อง ถ่ายแม่เพิ่นนะครับพี่น้อง ถ่ายเงาหางนะครับ โอ้หนาใหญ่แม่นี่ หนาใหญ่เปิดไว้เท่าไหร่ก็พอ
เปิดไว้ห้าสิบ
เปิดไว้ห้าหมื่นบาทเนาะห้าหมื่นบาทต่อรองได้
ครับ
ต่อรองได้อัน อันนี้ใบของลูกสาวเพิ่นบ่
ใบของลูกสาว
ใบลูกสาวนะครับพี่น้องมีใบมีเอกสารนะครับ อ่านลูกสาวเพชรลำโขงนะครับเปิดไว้ห้าหมื่น นะครับต่อรองได้นะครับพี่น้อง เบิ่งลูกสาวเพิ่นสีดอกเหล้ามีขวัญหาบเงินหาบทอง เต็มเลยนะครับพี่น้อง ห้าหมื่นบาทนะครับต่อรองได้ นะครับพ่อ เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
เบอร์โทรจำบ่ได้แล้วแม่บ่ได้เอาโทรศัพท์มา <laughs> ลืมมื้อเช้านี่
อ๋อครับโทรศัพท์บ่ได้เอามาเนาะ
เออ
อ่าน พ่ออยู่บ้านใด
อยู่สำยัง
ซ้ำย่างเนาะนะครับเบอร์โทรเพิ่นจำบ่ได้นะครับพี่น้องอยู่ซ้ำย่างพ่อหยัง
ครับ พอต่อ
พ่อตอเนาะนะครับเอา จังถามเบิ่งเอานะครับพี่น้องพ่อตออยู่ซ้ำย่าง นะครับจังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นผู้เนาะ
ตัวสีชมพูนี่
นะครับ โอ้เป็นตาเอานะครับพี่น้องเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับพี่น้อง แม่
ลืมลืม
งามๆลืมเบอร์โทรนะครับเอา
เออโทรศัพท์ลืมผมมาเฝ้ามื้อเช้า
ครับ จำเบอร์บ่ได้เลยเนาะพ่อเนาะ
จำเบอร์บ่ได้
ครับเอา
หัวบ่ดี
ครับโชคๆกันหมานสันพ่อ
ครับครับครับ
โอ้พ่อสมบูรณ์จู จูจ้องจ้อนี่ซื้อแล้วบ่
กำลังคุยกันอยู่
<laughs> กำลังคุยติ
ครับ
อืม ลูกตัวดอนสำต้น ลูกดอน
ลูกหางดอกก็พอ
ฮะ
ลูกหางดอก
ลูกหางดอกที่
ตัวน้ำมันหางดอกนี่ละ
เท่าไรล่ะนี่ต่อรอง
เป็นเพิ่นเพิ่นตัวสามสิบสาม
สามสิบสามนะครับลูกบางลูก
เคยซื้อกันดู
ลูกตัวดอนลูกตัวแม่บ่
ดู
ลูกตัวเถิกนะครับแม่เพิ่นป้าสูงเท่าไรเลย
แม่บ่ฮอดตลาด
อืม โอ้แม่นี่แม่ลูกลูกสวยลูกงาม ลูกบ่ว่าราคาเท่าไหร่นะ บ่รู้เนาะนะครับพี่น้อง ของไผ อันบอกยืนยันบ่
โอ้มันไทยข่อยออกกล้องนะเนี่ยข่อยอยากเห็นเร็วๆ ไปตลาดไหนเขาว่าไม่เห็นหน้าข่อยอยากเตี้ยสันว่า
เตี้ย บ่เห็นจักเทียเตี้ย
เอาไทยออกเห็นไป
มีแตลี่ไว้ล่ะ
เออเอาเห็นไปบ่น่ะเออเห็นชัดเออไปเอา
เห็นคักชัดเจนเลย ใส่ละของอัน
ฮะขาย
ครับคลิปนี้มีประมาณส่ำนี้เด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัด อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ผู้มองหาอยากได้พ่อพันธุ์แม่ลูกแม่สาวนะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อาทิตย์น้ำในเด้อครับพี่น้องสุดท้ายนี้สวัสดีครับ